มา ดูลายมือกันก็ต้องดูเส้นนะคะ เส้นชีวิต เส้นสมอง เส้นหัวใจ เกิดจากชีวิตเราสมองเราหัวใจเราเป็นผู้สั่งงานถูกไหมคะ ใครที่ยังดูเส้นไม่ออกให้ดูนะคะ ว่าเส้นลายมือค่ะ ถ้ามันลึก ถ้ามันลึกเคยเห็นเส้นลึกๆไหม
เคยค่ะ
เส้นวาสนาลึกก็มี
ค่ะ
แปลว่าคนนั้นต้องเหนื่อยแล้วก็หนัก กว่าจะมีวาสนาแบบนี้ ดิ้นรนไปนะคะ ถนนอันนั้นน่ะ ยิ่งเป็นโคลนดำๆเคยเห็นไหมมือแดงแต่ถนนชีวิตทำไมเป็นโคลนดำๆชีวิต ต้องขับด้วยความระมัดระวังไหมคะ ถนนมีโคลน
ระวัง
แต่ถ้าเส้นชีวิตของคุณสีแดง โรยด้วยกลีบกุหลาบไหมคะ
โรย
ชีวิตเรียบง่ายถูกไหมคะ แล้วถ้าเช่นเราไม่ขาดไม่แตกเลยนะคะ แปลว่าถนนของคุณไม่ใช่เป็นลูกรัง ไม่ต้องไปจำนะ เกาะแตกหรืออะไรให้จำอย่างนี้ค่ะ ถนนเส้นนี้มีหินเล็กๆน้อยๆดีดขึ้นมาโดนรถเราแตกได้ไหมคะ นะได้นะคะ ก็แปลว่าเส้นที่มันมีที่คุณจะไปจำว่าเกาะอย่างนั้น อะไรอย่างนี้ ให้ตีไว้เลยค่ะ เกาะใหญ่ปัญหาเยอะ เกาะเล็กๆก็ปัญหาน้อยๆถูกไหมคะ อาจจะดีดขึ้นมาได้ แต่ถ้าคุณเจอรถที่มันเป็นอย่างนี้ค่ะ วิ่งไปแล้วถนนหินเยอะมาก หินเยอะมาก คุณต้องขับด้วยความระมัดระวังไหมคะเผื่อแฉลบลงข้างทางถูกไหมคะ แต่ถ้าคุณเจอถนนลูกรังเลยนะลูกรังแดงอ่ะ คุณขับยากไหมคะ อึบ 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 นี่ค่ะ ก็แปลว่าทุกเส้นค่ะ เส้นชีวิต เส้นสมอง เส้นใจ สามเส้นนี้นะคะ ถ้ามีอะไรที่มันไม่ราบเรียบเหมือนถนนลาดยาง ตีไปเลยค่ะ แปลว่าตอนนี้คุณกำลังมีความทุกข์ในเส้นสมอง คุณกำลังมีความทุกข์เรื่องของหัวใจ คุณกำลังมีความทุกข์ของการดำเนินชีวิต ถูกไหมคะ เพราะเส้นมันไม่ราบเรียบ บางคนเนี่ย เส้นเนี่ยแตกย่อยยับตั้งแต่เด็กๆ จุดอายุจะอยู่ตรงนี้ง่ามือใช่ไหม สิบ ยี่สิบ สามสิบ แล้วสุดท้ายค่ะ ตอนอายุสี่สิบ มีเส้นที่ราบเรียบ แปลว่าช่วงสามสิบปีที่ผ่านมาชีวิตคุณมีแต่ปัญหา วันนี้คุณผ่านปัญหามาได้แล้ว เพราะถนนของคุณมันเรียบแล้ว อันนี้ทายอย่างนี้นะคะ สมองก็เหมือนกัน ตรงไหนที่มีปัญหา สมองมีอะไรนะ เรียกว่าหนวดตำลึง ถ้ามันเป็นระยะสั้นๆ แปลว่า สองสาม ปีนี้กำลังติดเมียน้อยอยู่ หรือไม่ก็ติดคุกอยู่ นะคะ เพราะว่าอะไรมีการคดีฉ้อโกง มีปัญหาได้ หรืออะไรได้ แต่พอมันเป็นเส้นตรง แปลว่าปัญหานี้มันผ่านไปแล้ว เราดูที่จุดอายุ ไปที่หน้า สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า นะคะ